คลิปนี้สำหรับคนแอบชอบนะคะ เขาคนนั้นเนี่ยรู้หรือยังคะว่าคุณน่ะคิดยังไงกับเขาตอนเนี้ยอะเรานะคะมาอัปเดตความคิดของเขากันดีกว่านะคะว่าเขาเนี่ยจะรู้หรือยังนะว่าคุณเนี่ยนะคะชอบเขาคิดยังไงกับเขานะนะ ตอนนี้เวลานี้นะคะแม่หมอขอห้าใบค่ะ เอาใจคนแอบชอบทั้งหลายเลยนะคะ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังแอบชอบใครบางคนอยู่นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาเนี่ยรู้หรือยังเออมา โอ้โหสำหรับ <laughs> ชาว Random นี่นะคะ แม่หมอต้องขอบอกเลยว่าเขานะคะ รู้ค่ะ รู้ว่าคุณน่ะชอบเขา แต่ทีเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ออกแนว third party อีกแล้วอะเออ มันคือยังไงเดี๋ยวมันมันเป็นมันเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้าอะไรแบบนี้อีกแล้วนะ คือแม่หมอมีความรู้สึกว่าตัวเขาอาจจะเป็นคนที่มีคนของตัวเองอยู่แล้วนะคะ มีความสัมพันธ์อื่นอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย แล้วทีเนี้ยเขาก็มารู้ว่าคุณนะคะ ชอบเขาแล้วก็รู้สึกดีๆกับเขาแล้วเขาเองเนี่ยก็คือเหมือนเหมือนเป็นอารมณ์ที่แบบว่าอืมจะเอายังไงดีล่ะอะไรอย่างเงี้ยเออในเมื่อตัวเรามีคนของเราอยู่แล้ว แล้วพอเขารู้ว่าคุณนะคิดอะไรกับเขานะคะเขาก็ออกแนวแบบว่าจะว่าเครียดมันก็ไม่ได้เครียดนะคะ แต่มันออกแนวคิดมากอะไรอย่างงี้เนาะคิดมากว่าเออเราจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์แบบนี้อะไรแบบนี้เนาะคือแม่หมอว่าตัวเขาเองอะตัวเขาเองก็ค่อนข้างรู้สึกดีกับคุณเช่นกันนะเออเนี่ยพลังงานเนี่ยแม่หมอว่าตัวเขาเองก็รู้สึกดีกับคุณเช่นกันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะคะ ที่ชอบเขาฝ่ายเดียวนะแม่หมอว่าแต่ว่าด้วยความที่ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ออกแนวเออนี่นะคะ The Devil แล้วก็มีสามถ้วยด้วยอืม มันก็เลยเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะ เอ่อไม่ไม่ค่อยถูกที่ถูกเวลาอะไรแบบนี้เท่าไหร่เนาะเออเป็นความสัมพันธ์ที่ออกออกแนวแบบว่าทำให้คิดหนักคิดมากอะไรเงี้ยในความสัมพันธ์คือรู้สึกดีก็รู้สึกดีแต่ว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะถ้าไปกันต่อมันจะเป็นเอ่อความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้ได้นะไม่ถูกที่เอ่อผิดที่ผิดเวลาอะไรแบบนี้ไปหมดเลยเออแล้วทีเนี้ยเขาก็คือเหมือนเหมือนได้มากสุดก็แค่แบบว่าเป็นคนที่เออคอยช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเป็นเป็นแบบว่าออกแนวเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันแค่นั้นนะคะคือที่ที่เขาจะให้คุณได้มากสุดแค่นี้เออเนี่ยค่ะแม่หมอว่าอ่ะก็ต้องขอสรุปเลยนะคะสำหรับชาว Random เนี่ยเขารู้นะคะว่าคุณชอบเขาแต่เขาทำอะไรไม่ได้ค่ะแล้วความและเขาเองก็รู้สึกดีๆกับคุณเช่นกันนะคะความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่อาจจะเป็นไปไม่ได้มากกว่านี้แล้วค่ะถ้าเป็นไปมากกว่านี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องหรือผิดที่ผิดเวลานั่นเองค่ะ